กรรมวิธีการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ของ Gpgreen Power Group ด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการผลิต ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ และเป็นโรงงานที่ได้ตามมาตรฐาน ด้วยหลักการจะไม่ทำการลดต้นทุน โดยนำวัตถุดิบที่ไม่เกิดประโยชน์ต่อพืชและดิน มาประกอบกับการปั้นเม็ด เพราะอาจจะทำให้เกิดผลเสีย และมีปัญหากับดินต่อไป ในกรณีที่ทำให้ดินเกิดปัญหา ก็จะทำให้ยากแก่การแก้ไขยิ่งขึ้น การปั้นเม็ดจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำแทนน้ำเปล่า ในการคลุกเคล้าผสม ซึ่งจะทำให้มีคุณค่าทางอาหารสูง ส่วนประกอบที่นำมาผสมอาทิ ชานอ้อย แกลบดำ ฮิวมัส ฟอสเฟต น้ำโมลาส ท้ายสุด เราได้นำแม่ปุ๋ยที่มี NPK จากธรรมชาติครบสมบูรณ์ เข้ากำกับปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อให้ได้คุณภาพ เมื่อนำมาผสมตามทฤษฎี จะได้ทั้งธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง และธาตุอาหารเสริม ซึ่งสามารถแยกแยะเป็นส่วนประกอบของธาตุอาหารพืชได้ดังนี้ ธาตุอาหารหลัก ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ธาตุอาหารรอง แคลเซียม แมกนีเซียม กำมะถัน โบรอน ธาตุอาหารเสริม ทองแดง เหล็ก แมงกานีส โมลิบดีนัม สังกะสี องค์ประกอบ ฮิวมิกฟอร์ม อินทรีย์วัตถุ ตัวย่อยสลาย ด้วยคุณสมบัติของวัตถุดิบที่ใช้ผลิต ด้วยความเชี่ยวชาญของบุคลากร ด้วยความทันสมัยของวิทยาการ จึงทำให้ปุ๋ยอินทรีย์ของ Gpgreen Power Group มีลักษณะเด่นและเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรอย่างยิ่ง โดยเฉพาะสูตรสำเร็จ 3 in 1 สำหรับพืช มีผลทำให้ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ซึ่งเป็นผลสืบเนื่องมาจากหลังการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ของ Gpgreen Power Group คือ ดินเป็นกลางเหมาะกับพืชทุกชนิด ไม่ละลายกับน้ำฝน ไม่สูญเสียคุณสมบัติกับแสงแดด ทำให้พืชผลเติบโตเร็ว มีสารอลูมินาดึงยึดปุ๋ยให้คงอยู่กับหน้าดิน ช่วยให้ดินร่วนซุย รากพืชเจริญเติบโตได้ง่าย ทำให้พืชแข็งแรง ต้านทานโรคได้ ไม่มีสารไนเตรต จึงไม่มีแมลงกัดกิน ผลผลิตจะเกิดขึ้นรวดเร็ว คุณภาพคงที่เหมาะแก่การส่งออก ธาตุอาหารและจุลินทรีย์จะเกิดขึ้นในดินได้โดยอัตโนมัติ แม้การใช้ปุ๋ยจะน้อยลงก็ตาม ในขณะเดียวกัน เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต Gpgreen Power Group ได้จัดการอบรมความรู้เกี่ยวกับการเกษตรและการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ แก่กลุ่มต่างๆ อาทิ เจ้าหน้าที่สหกรณ์จังหวัดต่างๆ ในภาคเหนือ ประธานกลุ่มเกษตรกรของสหกรณ์จังหวัดแพร่ ฝ่ายส่งเสริมการตลาดของเจ้าหน้าที่บริษัท Gpgreen Power Group จำกัด สามารถใช้ได้กับพืชและดินทุกชนิด รวมทั้งใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีได้ดีที่สุด ตามหลักการของกรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการแก้ไขปัญหาดินเสื่อมสภาพไม่ว่าจะเป็น นาข้าว พืชไร่ ได้แก่ข้าวโพด ยาสูบ อ้อย และถั่วลิสง พืชผัก ไม้ผล ไม้ยืนต้น ปาล์มน้ำมัน ยางพารา ยูคาลิปตัส ไม้กระถาง Gpgreen Power Group หนึ่งในตระกูลผู้นำปุ๋ยอินทรีย์ ก้าวล้ำในคุณค่า ทั้งบำรุงพืชและบำรุงดิน ผลผลิตงอกงาม